ผลชันสูตรศพโจรใต้ 5 คนแรกมีคดีก่อเหตุหลายพื้นที่ 3 รายพัวพันการชุมนุมประท้วงที่หน้าสภ.ตากใบปี 47 รัฐบาลย้ำช่วยเหลือครอบครัวได้ตามหลักมนุษยธรรมไม่มีการจ่ายเงินเยียวยา วาเลนไทน์กทมหวานชื่นจดทะเบียนสมรสกว่า 2,000 คู่ฮือฮาคู่รักราชบุรีชายแต่งชายสินสอด 3 ล้านเครือข่ายความหลากหลายทางเพศออกโรงเรียกร้องกฎหมายรับรองสิทธิ์คู่สมรสเพศเดียวกัน คนไข้เอ็นเข่าขาดถือป้ายประท้วงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ขอเงินคืนหลังจ่ายเงิน 70,000 เป็นค่าผ่าตัดจนหมดตัวอ้างโรงพยาบาลคิดเงินมั่วเกินความเป็นจริง เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้ม กับ ข่าวข้น คนเนชั่น
เมื่อสองเราครองรักมัน นั่นจะ ไม่เป็นเพียงสัญญา วันคืนผ่านไปมีค่า ยิ่งกว่าคำสัญญาใดๆรัก เรามันคงผูกพันซึ้งใจ รัก มอบซึ่งกันและกัน ให้ความรักผูกพันในหัวใจ รักเรายืนยง ทุกที ที่เธอจากไป ไม่อาจซ่อนความขมขื่นใจ ไม่ว่าเธอจะไปหนใด นำใจ รักฉันไปพร้อมเธอ รัก ฉันนั้นมอบแต่เธอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวข้นคนเนชั่นนะครับด้วยบรรยากาศตลบอบอวนด้วย ไอรักนะครับที่ครอบคลุมบรรยากาศแผ่ซ่านไปทั่วทุกอนู
ครับ ขุมขน
ของ ทุกรูขุมขน มาถึงบริเวณห้องจัดรายการของเรานี่นะฮะนี่ครับโอ้โหก็แบบ
<laughs> เธอไม่ ครับ
วันนี้เนี่ยเต็มไปด้วยไปที่ไหนก็มีแต่สีชมพูสีแดงนะฮะสีหวานหวานนะฮะไปที่ไหนก็เหมือนกับว่าได้กลิ่นแต่ดอกกุหลาบรู้สึกว่ากรุงเทพหรือว่าหลายๆเมืองในวันนี้เนี่ยมันไม่มีไอเสียเลยมันมีแต่ไอรัก
ใช่ โอ้โห
<laughs>
<laughs> ครับครับ
ดูมีความสุขมากเลยนะ
ใช่นี่ฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ทางรายการได้มานะครับ
นี่
ครับ
นี่ก็โอ้โหมีตั้งแต่ช่อเล็กช่อใหญ่ช่อน้อยอันนี้ก็คือ สาวไฮโซให้มา
สาวไฮโซ
สาวไฮโซให้มาสุด
ให้คุณกนกเหรอ
ใช่
โอ้โห
นี่สาวไฮโซให้มาอันนี้ก็เป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นให้มา
โอ้โห
เหรอ
ทำไมให้ช่อใหญ่มากเลย
ใช่ฮะ อันนี้สาวไฮโซ
ทำไมสาวไฮโซให้ <laughs> น้อยกว่าแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น
ใช่ นี่อันนี้แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อที่สี่แยกบางนาให้มาจริงๆนี่ฮะ
เหรอ โอ้โห
ให้มานะครับนี่อันนี้ก็จาก
อันนี้ล่ะ
อันนี้จากร้านนี่อันนี้จากร้านดอกไม้เพื่อนดอกไม้
ครับ
ร้านเพื่อนดอกไม้
ร้านเพื่อนดอกไม้ให้มานะฮะเป็นแฟนรายการนะฮะร้านเพื่อนดอกไม้อยู่แถวสาทร
ครับ แถวสาทร
ครับ
นะครับนี่ฮะ
อันนี้ดีนะพอเวลาเสร็จแล้วก็กินได้ด้วย
ใช่มีช็อกโกแลตด้วย
มีช็อกโกแลตด้วย
ใช่
นะฮะ
เออ
เฟอร์โร
มีช็อกโกแลตด้วยนะครับซึ่งก็อันนี้ไม่มีอันไหนมีขนมครกใช่ไหมฮะไม่มีนะฮะ
ไม่มี <laughs> ไม่มี
เมื่อคืนนี้พอเสร็จรายการแล้วก็มีท่านผู้ชมรายการนะฮะหลายท่านก็ได้ทวิตเตอร์มาบอกอย่างคุณโอสุพางก็บอกว่าที่ให้ขนมครกเนี่ยก็คือมันย่อมาจากคนรักกัน
ครับ
อ๋อก็เพิ่งรู้
อ๋อครก
ครกไงคนรักกัน
คนรักกัน
อ๋อ
ซึ่งมันมีตำนานไงคุณก็คงจะรู้ตำนานแล้วใช่ไหม
คนรักกัน
ค่ะใช่
อ๋อขนมคนรักกันขนมครก
ใช่ ขนมคนรักกันมันมาจากสมัยนู่นน่ะ โอ้ในอดีตที่มีหนุ่มสาวเขารักกันแล้วถูกพ่อผู้หญิงเขากีดกัน
เออ
เออ
อ๋อ
พ่อผู้หญิงก็สั่งลูกสมุนว่าไป อย่าให้ผู้ชายนั้นมารักลูกสาวกูได้ลูกสมุนก็ไปเลยขุดหลุมเอาไว้ดักเอาไว้รอบๆกะให้ผู้ชายนั้นมาตกหลุม
อืม เออ
อืม
ผู้หญิงรู้ซะก่อนก็เลย รีบวิ่งไปบอกคนรักผู้หญิงไปตกหลุมซะเอง
เหรอ
ตกหลุมลงไปปรากฏผู้ชายมาตามนัดผู้ชายตกหลุมด้วย
ตกหลุมไปด้วย หลุมเดียวกัน
หลุมเดียวกันแล้วก็ลงไปเนี่ยประกบรักกันไอ้พวกลูกสมุนไม่รู้เห็นผู้ชายตกไปก็ขุดดินเอาโกยดินฝังเลย
ครับ
อ๋อโดยไม่เห็นผู้หญิงข้างล่าง
ใช่
เรื่องจริงป่ะเนี่ย
พอพ่อมาปุ๊บ ไหน ขุดดินมาเปิดหลุมดูสิอ้าวเห็นทั้งคู่ แบบประกบรักกันไปหน้าเนี่ยมีความสุข
เออ
อ๋อ
อืม
จึงเป็นที่มาของขนมที่อยู่ในหลุม
ครับ
ขนมครก
ขนมครก
ก็เอามาประกบกัน
ใช่
ใช่
ใช่เหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นใช่ฮะ
ใช่แน่นะ
เป็นตำนาน
เห็นว่าทางค่ายหนังแล้วก็จะซื้อไปสร้างหนัง
เลอ
ใช่
มันใช่เหรอ
สร้างหนังใช่
เออ
ด้วยงบลงทุนแบบเยอะเลย
ไอ้ขนมครกเลยนะ
ขนมครกที่มาของขนมครก
ครับ
ชื่ออะไรนะ อะไรนะตำนานขนมครกมหัศจรรย์อะไรเนี่ย
ไม่ใช่แล้วล่ะตอนนี้
เอาข่าวมียังไงบ้างเชิญทั้งสองคน
โอ้โหวันนี้เยอะเลยนะฮะเอาเรื่องของทะเบียนสมรสก่อนนะสรุปให้ฟัง ทั่วทั้งประเทศเนี่ยนะฮะวันนี้ที่ไป จดทะเบียนสมรสเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าทางกทมเขาสรุปออกมาแล้วนะครับ ในแต่ละสำนักงานเขตทั้ง50เขตนะครับ ปิด ทำการงานทะเบียนราษฎร์เมื่อตอน 4 โมงเย็นที่ผ่านมานะครับ ก็ปรากฏว่ากรุงเทพมหานครได้สรุปยอดจดทะเบียนสมรสในวันนี้นะฮะ14 กุมภาพันธ์ 2,184 คู่นะฮะ
อืม
2,184 คู่ เขตที่มากที่สุดมาเป็นอันดับหนึ่งก็แน่นอนเขตบางรักนะครับมีคู่รักมาจดทะเบียนสมรสมากที่สุด548
อืม
คู่ อันดับ2บางซื่อนะฮะ114 คู่นะครับนี่นะฮะ แต่ว่าก็ยังมีนะยังมีคนที่มาจดทะเบียนหย่านะฮะ ทะเบียนหย่าวันนี้ทุกเขตรวมกัน29 คู่
อืม
ยังมีคนมาจดทะเบียนหย่านะครับ
ช่างเลือกวันจริง
ช่างเลือกวันจริงๆแต่ว่าทะเบียนสมรสของบางรักที่วันนี้มากที่สุด548 คู่นี่นะฮะก็ยังถือว่าน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ
ๆครับ
เยอะเลยไหมน้อยกว่าเยอะเลย
น้อยกว่าเยอะเลยปีที่แล้วเนี่ยประมาณ5เท่าไหร่903 คู่
903
903คู่
903 คู่นะฮะ
โอ้โหปีนี้เหลือเท่าไหร่500
548คู่
โอ้โหน้อยมากนะ
ทางผอ.เขตบางรักฮะคุณเสือชนะสุดเจริญเนี่ยบอกว่าสาเหตุก็อย่างเช่นว่า
อืม
ปีนี้เขาไม่มีรางวัลใหญ่
อืม
ไม่มีสปอนเซอร์ปีที่แล้วเนี่ยเขามีรถยนต์
ไม่มีบ้านด้วย
ไม่มีบ้านด้วย
ไม่มีคอนโดอ่ะ
ไม่มีคอนโด
เออ
นะฮะแล้วก็ ปีนี้ประชาสัมพันธ์ล่าช้าไปหน่อยเพราะตอนแรกเขาก็นึกว่าจะมีการ เลือกตั้งผู้ว่ากทม17 กุมภาพันธ์หรือเปล่า
ครับ
นะฮะก็เลยประชาสัมพันธ์ช้าไปนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงแข่งขันการหาเสียงเลือกตั้งคนก็อาจจะเบื่อเพราะว่ารถติด
อืม
ก็เลยมาจดทะเบียนน้อยลง
อันนี้ฟังดูไม่ค่อย
ทะแม่งทะแม่งไหม
มันไม่ค่อยเข้าเขาอะไรนะ
ทะแม่งทะแม่งนะฮะ
แต่ว่าเขาก็มีนะคู่ที่ไปรอตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็มี
คือ
ใช่
ไปรอตั้งแต่5
ไปตั้งแต่กี่โมง
ทุ่ม
โอ้โห
ไปรอแต่5 ทุ่มแล้วก็มีการจับฉลากเพื่อที่จะได้รับทะเบียนสมรสทองคำมูลค่า 9,000 บาทเนี่ย11 คู่
อืมอืม
นะฮะ พอจับฉลากปุ๊บปรากฏว่าคู่ที่ได้จดทะเบียนสมรสเป็นคู่แรกนะเป็นคู่ของร้อยตำรวจเอกจงสมบูรณ์กุศลรองสารวัตรสืบสวนบกน.5 กับคุณจันทิมาพิลาวันนะครับพนักงานเอกชนนะฮะ บอกว่าอยู่กินกันมา5 ปีมีลูกแล้วคนหนึ่งนะฮะ แล้วก็
อืม
มาจดทะเบียนสมรสเนี่ยก็ครั้งนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นคู่แรกก็ได้รับทะเบียนทองคำทะเบียนสมรสทองคำแล้วก็ได้กรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุวงเงิน1 ล้านบาท
อืมอืม
นะฮะ
อืม นี่คือจะไปกี่โมงก็ตามแต่ถ้า
นะฮะ
สมมติไป5 ทุ่มแต่อีกคู่หนึ่งเข้ามา6
ครับ
โมงหรืออีกคู่นึงมา7 โมง7 โมงเงี้ยทุกคู่ก็ต้องจับสลากเหมือนกันหมด
ต้องก่อนที่เขาจะเปิดทำการ
ใช่
ใช่
ก่อน8 โมง
ก็เหมือนกับสมัครผู้ว่านี่แหละ
ครับ
นะมันก็เหมือนกันหมดนะฮะ
ครับ นี่นะฮะแล้วก็ทะเบียนสมรสยังมีอีกหลายที่นะฮะ ที่คึกคักก็ที่จังหวัดตรังนะฮะจังหวัดตรังเนี่ยเขามีวิวาห์ใต้สมุทรอย่างที่เรารู้กันนะฮะครั้งนี้เนี่ยครั้งที่17เข้าไปแล้วนะฮะ แล้วก็มีให้มีการจดทะเบียนสมรสด้วย นี่นะฮะก็ดำลงไปใต้ทะเลนะครับใต้ทะเลของเขาก็ตกแต่งโอ้ประดับประดาสวยงามมีการตั้งโต๊ะด้วยนะฮะที่ตรังนะฮะ ตั้งโต๊ะยาว20 เมตรใต้ทะเล แล้วคู่บ่าวสาวก็มาจดทะเบียนสมรสกันนะครับมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังคุณสาธรนาราวิสุทธิ์เป็นนายทะเบียนนะฮะ
นี่
ตรังฮะตรังนี่มาแล้วเห็นไหมเห็นไหมแล้วเขาไม่ได้รดน้ำสังนะฮะที่เขารดเนี่ยรดทรายสัง
ตรัง
อืม
สีชมพู
เพราะมันอยู่ใต้น้ำอยู่แล้ว
เพราะอยู่ใต้น้ำอยู่แล้วฉะนั้นไม่ต้องใช้น้ำใช้ทรายแทน
รถทรายสัง
ทรายสังเห็นไหม
นี่
สีชมพูเขาประทับใจกันมากเลยนะฮะ ก่อนที่อย่างคู่ของคุณเฉลิมฤทธิ์สุวรรณโคสิทธิ์กับคุณปาริฉัตรมาเอี่ยมนี่นะฮะ
อ๋อ
ก่อนที่เขาจะเข้าพิธีวิวาห์เนี่ยต้องไปเข้าคอร์สฝึกเรียนดำน้ำ2 เดือนนะฮะไม่ใช่อยู่ๆมาถึงจูงมือกันลงไปดำน้ำไม่ใช่นะ
ไม่ได้ฮะมันทรงตัวไม่ได้
ต้องฝึกมา อ๋อต้องฝึกมา นี่นักท่องเที่ยวนะฮะนักท่องเที่ยวเขาบอกโอ้เหมาะสมแล้วที่นี่นะฮะเกาะกระดานจะเป็นเกาะแห่งความรัก
ครับ
คุณบรีกริต้านักท่องเที่ยวชาวสวีเดนเขาประทับใจมากนะฮะ เขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเขาจะชวนสามีเข้ามาร่วมเป็นคู่บ่าวสาววิวาห์ใต้สมุทรที่นี่ด้วยเพราะเห็นแล้วน่าประทับใจมาก นี่ที่จังหวัดตรังนะครับ เกาะกระดานนะฮะ
มี
แล้วก็มีที่จังหวัดน่านนะฮะที่จังหวัดน่านเนี่ยเป็นการจดทะเบียนสมรสให้กับคู่รักชาวมาลาบรีหรือว่าตองเหลืองนะฮะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแห่งความรักนะครับก็มีคู่รักชาวมาลาบรี29 คู่นะฮะมาจดทะเบียนสมรสในวันนี้นะครับ
อืม
นี่ภาพยังอยู่ตรังอยู่น่านและน่านน่าน นี่
ชุมชนบลาบรี
มาลาบรีหรือว่าตองเหลืองนะฮะ
อ๋อ
มาลาบรี
ครับ
นี่ให้อะไรของขวัญเลย
นี่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมเขามอบผ้าห่มนวมกันหนาวให้กับคู่รักมาลาบรีคู่ละ2 ผืน ชาวมาลาบี33ครอบครัว 190 คนนะฮะ
ครับ
นี่ ที่ชลบุรีนะครับชลบุรีมีการจดทะเบียนสมรสให้กับคู่รักชาวไทยและชาวต่างชาติทั้งหมด 99 คู่นะฮะจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างนี่
อืม
ในวันวาเลนไทน์นะครับ ก็เป็นความร่วมมือกันกับทางสวนนงนุชของคุณกำพลตันสัจจานะครับมีสวนดอกไม้รูปหัวใจยักษ์ของสวนนงนุชให้ได้ชมกันด้วยนะครับ นี่นะฮะ และทางสวนนงนุชเขาก็มอบสิทธิพิเศษต่างๆนะครับให้กับคู่รักอย่างเช่นเที่ยวชมสวนนงนุชฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายชมการแสดง
ครับ
ของช้างแสนรู้นะฮะรับประทานอาหารบุฟเฟ่อินเตอร์เนี่ยฟรีเลยนะฮะ
อืม
นี่จดทะเบียนบนหลังช้าง
ครับ แล้วก็มีคู่สมรสที่เป็น ชายกับชายก็มี
ใช่ใช่ใช่
ที่จังหวัดราชบุรีนะฮะ เจ้าบ่าวเนี่ยนายเอกชัยชัยชาญ กับ เจ้าสาวก็คือนายชัยชนะเรศเพ็งจันทร์ นี่เขาจัดพิธีใหญ่เลยนะครับเพราะว่ามีพวก เครื่องขันหมากสินสอด สร้อยทองคำกำไลอะไรต่างๆเนี่ยรวมๆแล้วมูลค่าเนี่ยประมาณกว่า3ล้านบาทนะฮะก็ไม่ได้จำกัดเรื่องของเพศนะครับแล้วก็มีสักขีพยานเนี่ยไปกันเพียบนะฮะ
อันนี้ก็แต่งงานนะฮะ
อันนี้แต่งงาน
ใช่ไหม อันนี้ก็แต่งงาน
แต่งงานเลย
เป็นงานวิวาห์เลยนะฮะ
คือจดทะเบียนไม่ได้
ครับ
นะเขาก็แต่งงานกันหลังจากที่รู้จักกันมารักกันมาปิ๊งกันมา4
ครับ
เดือน
อืม
นะฮะนี่เงินสินสอดทองมั่นอะไรนี่ก็แบบประมาณโอ้3 ล้าน
ใช่
คือเรื่องของ ชายรักชายหญิงรักหญิงเนี่ยวันนี้ก็มีปัญหากันที่เขตบางรักเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะฮะจะได้มาดูกันนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับซึ่งกฎหมายไทยเนี่ยให้จดทะเบียนไม่ได้
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับที่กลับมาช่วงหน้าครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับแอลลีน ในวัยสูงอายุ อัตราการสลายกระดูกจะมากกว่าการสร้างกระดูก ผู้สูงวัยควรได้รับแคลเซียมปริมาณเท่าไหร่ต่อวัน A 1000 มิลลิกรัม B 500 มิลลิกรัม พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง SMS มาที่ 4240666 รับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอลลีน มูลค่า 500 บาท รายชื่อผู้โชคดีรับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอลลีน มูลค่า 500 บาท